ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เฮาจะพาพี่น้องเฮามาอัปเดตแปลงหญ้าแพงโกล่า ที่เฮาได้ทำการตัดไปแล้วตอหนึ่งเนาะค่ะ หญ้าแพงโกล่าตอแรก ที่เฮาเห็นอยู่นี่ เฮาได้ตัดไปแล้ว 1 สัปดาห์เนาะค่ะ 1 สัปดาห์เพิ่นก็ได้ขึ้นมายาวส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งที่เฮาตัดได้ 1 เดือนเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ตัดเทื่อเดียวหมดแปลงเนาะค่ะ เฮาก็ตัดเป็นล็อกเป็นล็อกมาเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ นี่คือสุดท้าย มื้อสุดท้ายที่เฮาตัด เฮาตัดได้ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นก็ขึ้นได้ยาวหลายเติบอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งที่เฮาตัดได้ 1 เดือนเนาะค่ะ สำหรับสายเทปน้ำพุ่งของเฮาเนาะค่ะ มี FC ของเฮาหลายคนเพิ่นก็ได้ถามเฮาเข้ามาเนาะค่ะ ถามว่าเวลาเฮาตัดหญ้าเฮาจะได้เก็บสายเทปน้ำเฮาบ่ จริงๆ เฮาก็บ่ต้องเก็บค่ะ ที่เฮาเห็นที่นี่เนาะ ถ้าหญ้าเพิ่นขึ้นท่วมแล้วเฮาก็แค่ยกขึ้นมาเนาะค่ะ เฮาก็ขยับออกจากหม่องแค่นิดนึงเนาะค่ะ แล้วเฮาก็ตัด ตัด แล้วเฮาก็ เวลาเฮาจะสูบน้ำขึ้นมา เฮาก็ค่อยเก็บขึ้นมาไว้หม่องเก่าเนาะค่ะ เฮาบ่จำเป็นต้องเก็บกู้ออกจากแปลงเนาะ ถ้าหญ้าเฮามันยาว เฮาก็แค่ดึงขึ้นมาค่ะ ดึงขึ้นมาให้มันสูงกว่าหญ้าเนาะ ให้เพิ่นพ้นหญ้าขึ้นมา แล้วเฮาก็ค่อยทำการสูบน้ำขึ้นมาหดหญ้าเฮาเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่ดึงขึ้นมา น้ำเฮาก็จะพุ่งบ่ได้ไกลเนาะค่ะ เพราะว่าหญ้าเพิ่นจะล้มทับสายเทปเฮาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวนี้ ตรงนี้เฮาก็ตัดไปได้ 20 กว่ามื้อเนาะค่ะ ตรงนี้เนาะ เฮาพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งที่เฮาตัดได้ 1 เดือนเนาะค่ะ ตัวนี้คือหญ้าที่เฮาตัดผ่านมาแล้ว 1 เดือนเนาะค่ะ หญ้าแพงโกล่าตอ 2 อายุ 1 เดือนของเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้ทำการตัดเป็นไล่ๆ กันลงไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ไปจนถึงมื้อสุดท้าย เฮาตัดผ่านมาแล้ว 1 สัปดาห์เนาะ สำหรับตัวนี้ อายุครบ 45 มื้อ เฮาก็จะได้ทำการมาเริ่มตัดให้สัตว์เลี้ยงเฮากินอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ มีพี่น้องเฮาหลายคนก็ถามกันมาอยู่เรื่อยๆ ว่า ถ้าหญ้ามันยาว เฮาจะสูบน้ำขึ้นได้บ่ ถ้าหญ้ามันยาวเนาะค่ะ เฮาก็แค่ดึงสายเทปเฮานี่เนาะค่ะ จากที่ว่าเพิ่นฝังอยู่ในหญ้าซี้เนาะ เฮาก็ได้ดึงขึ้นมาให้เพิ่นสูงกว่าหญ้าซี้เนาะ เฮาก็จัดเรียงแล้วเฮาก็จั่งค่อยสูบน้ำขึ้นมาเนาะค่ะ น้ำเฮาก็จะพุ่งปกติเนาะ ถ้าเฮาบ่ดึงขึ้นมา หญ้าอาจจะล้มทับรูน้ำเนาะค่ะ มันก็จะบ่พุ่งไกลเนาะ แล้วก็เวลาที่เฮาตัด เฮาก็บ่จำเป็นต้องเก็บกู้ออกจากหม่องดอกค่ะ แค่เฮาขยับออกจากหม่องที่เฮาจะตัดเนาะค่ะ ขยับเก็บออกมา แล้วเฮาก็ทำการตัด ตัดเสร็จเวลาเฮาจะสูบน้ำ เฮาก็ค่อยจัดสายยางเฮาใหม่เนาะค่ะเนาะ ที่เฮาไถไว้ เฮาก็ยังบ่ทันได้ทำการปลูกเนาะค่ะ เฮาว่าจะขยายพันธุ์ขึ้นไปหั้นเนาะ ตอนนี้ก็รอน้ำก่อนเนาะค่ะ รอน้ำฝนเนาะ ตอนแรกเฮาว่าเฮาสูบแท็งก์น้ำแล้วแล้วนะคะ เฮาเจาะน้ำบาดาลแล้วแล้ว เฮ็ดแท็งก์น้ำแล้วแล้ว เฮาจะสูบลงมา แล้วก็ได้เอาหญ้าเฮาขึ้นไปขยายพันธุ์เนาะค่ะ แต่ว่ามันแล้งค่ะปีนี้ ย้านน้ำเฮาบ่พอเนาะ รอฝนมาก่อน เซกาแล้งคักค่ะพี่น้องปีนี้ บ้านเฮาแล้งคัก ตกมาปีนี้ฝนเพิ่งตกแค่สองสามเทื่อเองค่ะ คือจะตกแต่ก็บ่ตก เฮาก็รอน้ำฝนเฮาก่อนเนาะค่ะ มาซอยกันเนาะ เพราะว่าเฮาก็ย้านน้ำเฮาบ่พอเนาะค่ะ น้ำที่เฮาได้สูบขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่ลึกแล้วค่ะ เฮาก็แค่สูบน้ำหดน้ำไว้รอฝนมา เฮาก็จั่งค่อยขยายพันธุ์เนาะค่ะ แพงโกล่า 1 เดือนเนาะค่ะ แพงโกล่าตอ 2 อายุ 1 เดือนค่ะ ตอนนี้เฮาก็ได้ทำการตัดเพิ่นขึ้นมาใหม่ก็หนาค่ะ เปรียบเทียบกับที่เฮาเอามาลงใหม่ที่เพิ่นเกิดใหม่เนาะค่ะ 1 เดือนก็ยังเหลียวเห็นพื้นดินอยู่เนาะค่ะ เพราะว่ามันเกิดบางแฮง แต่ตอนนี้เฮาก็ได้ทำการตัดเพิ่นขึ้นมาใหม่ก็ขึ้นหนาค่ะ ก็หลายคนที่เพิ่นมีประสบการณ์มาก่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่ายิ่งตัด เพิ่นก็จะยิ่งขึ้นหนา ยิ่งหลายตอไปเรื่อยๆ เฮาตัดไปหลายเทื่อเรื่อยๆ เพิ่นก็จะยิ่งขึ้นหนาไปเรื่อยเนาะค่ะ เฮาก็ตัด ตัดแล้วเฮาก็ได้ทำการเอาปุ๋ยคอกของเฮาเนาะค่ะ จากคอกวัวของเฮาเนาะ ลงมาหว่าน หว่านเสร็จเฮาก็ได้ขึ้นน้ำ เอาปุ๋ยยูเรียมาหว่านแล้วก็ขึ้นน้ำเนาะค่ะ หดน้ำเพิ่นเนาะ ในการตัดในรอบนี้เฮาก็หว่านปุ๋ยคอกทุกระยะที่เฮาตัดไปค่ะ แล้วพอเฮาตัดหมดแปลงแล้วเฮาก็ได้ทำเอาปุ๋ยยูเรียมาหว่านเนาะค่ะ เฮาหว่านปุ๋ยยูเรียไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนนี้เฮาก็รอหญ้าที่เฮาตัดก่อนนี่ครบ 45 มื้อก่อนเนาะค่ะ พอมันครบอายุ 45 มื้อแล้ว เฮาก็จะได้มาเริ่มทำการตัดให้สัตว์เลี้ยงเฮากินอีกไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เฮาก็ขอพอไปแค่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าพี่น้องเฮาเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปเฮาแหน่เด้อค่ะเด้อ ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญทุกๆ คนเนาะค่ะ ให้ FC ของเฮาร่ำรวยร่ำรวยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ